พ่อคิดว่าแนวใดซะเรื่องฝากระจาดนี่พ่อ
มีแต่ว่าเฮาตัดลงมานี่เนาะตัดแล้วเอาออกตัวนี้เมียนคือเก่า
โดย ก็ประมาณเฮาว่า4ก้อนเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันสูงแน่เนาะ พ่อลองแทกให้เฮาเบิ่งดูหะ
เบิ่งกันเด้อแทกเบิ่งตัวนี้ก่อน
โดย
ประมาณนี้แล้วหาก็
ก็ขึ้นอีกประมาณ5ก้อนบังลม เลยก็แบบสิหาแบบเศษไม้นี่เหลือแล้วก็อยากเฮ็ดเตียงให้บ่อนวางถ้วยวางบ่วง
ไอ้อันนั้น
อาจสิเอาทันเท่าใด
ล้านหาแหล้วเพราะว่าเขาสิ
อันนั้นหาคือเก่า
แม่นสิตีห้านให้นะคือแบบนี้แหละครับแป้นมากายใส่
โอ้ สบายดีสบายดีกันอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็มา แต่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีน้องล่ะ
สบายดีอ้ายพามี
เป็นจังได๋ไม้ตลาดม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่
ม่วนแฮงบ่ม่วนต้องเฮ็ดแนวใด
เย้
<laughs> ม่วนบ่อ้ายพาไปตลาดไปบ่มื้อน่ะ
โดย ไป
ห่าน ป้าพี่น้องเอ้ยเฮาซื้อกระทังมา กระทังนี่เจ้าฮู้บ่อ้ายซื้อมาสำหรับหยังตัวนี้
บ่รู้
เอาไว้ในห้องน้ำล้างก้น <laughs> โดยเพราะว่ามันต่ำแน่พี่น้องเอ้ยป้าคนเข้าละ หลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะหิวเอานาง ตัวน่ะฮะของอยู่ของกินฮะตัวน่ะ ได้บ่หิว เป็นสิ้นหมูสิ้นหยังพี่น้องเอ้ย
ได้
โธ่ โห สบายดีผู้สร้างมาแล้วบ่โอ้สบายดีแม่สบายดีเด้อ โดย อ่ะแม่เบิ่ง เฮาตั้งไว้ก่อนยับไปแน่ <laughs> อ่ะ กระถางเบิ่งน้องหล่ายับขึ้นไปนาง
เต้าหันย้ายขึ้นไปจอนเขาเยอะปะเครื่อง
ยับขึ้นไปพุ่นแหละ มาน้องหล่ามานั่งพี่ โธ่ หิวมากับน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องแดงหิวกระทังทางหลังอ้ายพะมี ถือว่ามันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะหลานเนาะ
โดย
อันนี้จะฮู้บ่แม่มาให้เฮ็ดหยัง
ใส่จอกเลย
ใส่จอกบ่นี่
โดย
เฮาบ่มีจอกหลายปานนั้นก็ไปไว้สบู่ก็ได้มันสูงเด้ ปกติเพิ่นก็ให้ใส่จอกอันนี้นะ
ใส่จอกของน้ำเนาะ
ใส่จอกกินน้ำ เฮาสิให้เจ้าเอาไปไว้ห้องน้ำ เด้อ
โดย
เอาไปไว้ตั้งสบู่ตั้งยาสระหัว ตั้งยาสระผมพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นยาสระหัวเนาะ เดี๋ยวจักหน่อย มีหลายแนวอยู่มีหยังก่อนนี่โบใหม่บ่โบเพิ่นคือใส่แบบนั้นอะนะ แบบนั้นบ่เพิ่นใส่หั่นนางเบิ่งอาจสิใส่ให้
โดย
เจ้าบ่เคยใส่บ่
บ่
พี่เพิ่นใส่อยู่พี่อ่ะใส่ พี่รูปไปพี่ขึ้น แบบนั้นไหม แบบนั้นแหละไผสิใส่อยู่เทิงพุ่นเนาะ ป๊าดคือนางงามนี่บัดนี้อันนี้ยังใส่บ่ถูกอยู่บ่จักหะเบิ่งดูหะเฮาซื้อมีหยังแหน่หะนาง
เคยได้ก็เลยมันเคย
อ่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้แม่
จักแล้ว
จักแล้วเพิ่นว่า
แต่ไม่เคยใส่
อันนี้หาแนวตากปลาแห้งอันนี้นั่น จักบ่ <laughs> แนวตากสิ้นหมูแล้วอันนี้นั่น แนวตากหนังเค็มเด้เพิ่นห้อยไว้
เออ
เฮาเว้าหยอกอันนี้หาแนวห้อยเสื้อผ้า ในห้องน้ำแม่เอ้ยเพิ่นแล้วสิซื้อน็อตมาให้ช่างเพิ่นยิงให้
โดย โดย
เวลาชุบเจ้าเข้าห้องน้ำแล้วชุบเจ้าก็ห้อยไว้นะ
โดย
หาโตอันนั้นมันเฮาก็ซื้อตามราคามันพี่น้องเอ้ยอันนี้ราคา 18,000 กีบเนาะ แต่ว่าโตใหญ่เนี่ยมันก็แพงอันนี้น่ะ ไอ้ซื้อมาให้เจ้าน้องเอ้ย เจ้าฮู้บ่แม่นหยังนี่
บ่ฮู้
เอ้าเจ้าย่างเข้าแล้วเจ้าก็อันเอาไว้บนทางเข้าห้องนอนเจ้านี่เด้
ไว้ขี้ฝุ่นเข้า คอยญี่ปุ่นเข้า
แม่น เวเจ้าจะกระเซ็ดเท่าเจ้า
เลยเสร็จใช้
ฮู้จักบ่เท่าคือหยัง
ตีน
ตีนเขาว่าตีนตีน
<laughs> เว้าแบบสุภาพเนาะพี่น้อง ก็ไว้บนนี้เด้อล่ะเด้อเวลานางสิเข้าไปก็นางก็เช็ดก่อนจังเข้าไปบนนอนเห็นบ่
โดย โดย
มันจังบ่เปื้อน อันนี้ของแม่ตัวนี้เด้อ เอ้าเพื่อความสะอาดเนาะเจ้ากะ เข้าไปบนอยู่บนนอนไผสิย่างขึ้นมาเลย
เวลาเข้าเปื้อนยังเปื้อนเนาะเสร็จใช้
20,000 พี่น้องเอ้ย2อันก็ 40,000 กีบเนาะ นี่ได้ซะแม่แม่ยังนี่
ใส่จอก
ใส่จอก อะล่ะ2อันกวบไว้เด้อบัดนี้ล้างเลยเด้อ
โดย
มันจังบ่เปื้อน อันนี้ก็แนวใส่จอกคือกันแต่ว่าเฮาเห็นมันสูงแล้วเฮาสิซื้อมาให้เจ้าใส่สบู่
ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสิเขากล้องอันพอมีแล้วนะคะเนาะยังว่าแซ่ว่าชีปัดชีกวดไปพุ่นแล้วชาตักน้ำ
วาง ฮะ อ๋อ โดย แนวใส่จอกอ่ะนางอ่ะเอาไว้เก็บไว้ก่อนอ่ะ เก็บไว้ใส่ถุง อันนี้กระทังพี่น้องเอ้ย กระทังในราคา เท่าใด 75,000 บ่
ใส่
นี่เด้
ละประสาน
75,000 กีบบ่เอาไว้ใส่น้ำ
เออ
เอาไว้ใส่น้ำตัวเจ้าเข้าห้องน้ำล้างก้นหั่นนะว่าไปบ้านเฮา
ทางน้อยทางใหญ่
ถ้าเจ้าสิเอากระทังสีฟ้านะมันก็โพดดอกเนาะ
โอ้ยตัวโดนออกมาเนาะ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เอาออกตักใส่
เอากระทังสีฟ้านะออก เกือบเป็นแทงหน้าตามแม่ <laughs> โดย โดยขอบใจ คันเจ้าสิเอากระทังใหญ่มันก็โพดดอกเนาะเวลาเฮาสิล้างยื้อ
ที่ดัง ที่ดังกดมันก็เชิงก็เลยหลังกดนะ
หั่นแหละยังว่า บัดยามน้ำเบิดหั่นเด้ซะอันนี้ยังว่าไข่นี่มันต่ำแน่อันนี้ เบิ่งดูนางมีหยังแน่เครื่องของเข้าไปมื้อนี้ฮะลองไขเบิ่งดูเป็นอยู่บ่
ยังใจหัวว่าเด็กอะ
ยาสระผม ได้อายมัดให้แบบนี้ ยังนี่นาง
ยาสระผม
รุ่นยังอันนี้ เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงมาใช่บ่บิวบ่
มียังนี่จนดินบ่เจ้านี่ เบิ่งดูส่งหั่นล่ะ
เบิ่งดูโทรศัพท์มึง เบิ่งแน่เรื่องโทรศัพท์
ปลาสีหยังนี่นาง
กินน้ำตาล
ทองบ่ หรือสีแดง
สีแดง
หมักบ่
มัก
โอ้ ใส่ถุงไว้
ไปเมื่อไป
ยังนะฮะ
อยาก
ยางมัดผมโอ้กลุ่มโดนเติบบ่นางซำนี่
โดย โดย
มาทำเป็นมืออะไรกันเด้อ
ใช้มียังอีก เบิ่งดูตัวนี้ มียังเด้อันนี้เนาะ
โอ้โห
ป้ารองเท้างามอีหลีลองใส่เบิ่งดูหานาง ลองยืนเบิ่งดูหา แม่บุญได้เลือกให้นี่ ว่าตัวพอดีกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย สีหยังนี่หานาง สีบัวบ่
ห้องลูกจานกินลูกจานสอดพูดแล้ว
ว้าโธ่อันนี้ งามแท้น้องหลาเฮานี่ ใช้ลองยืนเบิ่งดูหะ อย่าไป ป้าโธ่ลองหมุนดูหะ
ให้ตักน้ำข้าวน้ำหมดแล้ว
คิงบางห่างน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะคนตัวน้อยๆ พอดีเลยบ่ล่ะเกิบฮะโอ้เอาไว้
พอดี
เวลาไปหันไปนี่ก็ใส่ เสื้อเจ้าได้สามออกมาเบิ่งดู ที่ว่าพาน้องเพิ่นไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมาเบิ่งดูอันนี้ซี้นหมูด้วยแม่เด้อโลนึง ไปแล่ไว้ คั่วก็ได้อิหยังก็ได้ ยังอยู่บ่ตัวเก่า
มีปวดตะหึงเลย
เบิดเลย ไปแล่ไว้ตัวนี้ ส่งพอดีอยู่บ่นาง
พอดี
สีดำ ใช้เสื้อเจ้าตัวหนึ่งค่ะ โทพอดีอยู่บ่นี่ ลองแทกมึงดู มันบ่เคินโพดบ่
พอดี
พอดีเนาะ
โดย
สีหยังอันนี้ฮะ แม่บุญเพิ่นว่าสีหยัง สี
สีโอวัลติน
โอวัลตินโอ้ นี่ก็
ใช่แล้ว บิวพอตักน้ำก็บิวมันเคยกินนี่
สินแต้มไว้นุ่งอาบน้ำ โดยเก็บไว้หั่นล่ะ ถือว่าส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่รวมตัวนี้เด้อ เฉพาะเฮาซื้อใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฉพาะตัวนี้ เบิด 1,000 บาทพี่น้องเอ้ยหรือว่า500,000 500,000 ปลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฉพาะตัวนี้ก็เบิดหลายเติบอันนี้เงินแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เฉพาะอันนี้พี่น้องเอ้ยแนวเสร็จเท่าแล้วก็ แนวไว้สบู่ กระทัง ก็บ่ได้รวมเนาะอันนี้ประมาณเบิดประมาณ อันนี้ก็75พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็95,000อันนี้ก็18อันนี้ก็แนวละ20ก็เป็น40อันนี้ก็18ถือว่าเบิดหลายเติบอยู่อันนี้ก็ เฉพาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเฮาซื้อพวกนี้เนาะ พวกของนุ่งน้องแดง ก็เบิด 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย เหลือมา 35,000 บ่ล่ะ
โดย
โอ้ยเมียน่าสิฉุกมานี่
โดยไว้ก่อนก็ได้น้องเอ้ยเนาะกระทังนี่เอาเข้าห้องน้ำเด้อแล้วตักน้ำใส่น้องเอ้ยอันนี้บ่แหละอันนี้ก็เอาเข้าห้องน้ำเด้อตัวนี้
โดย โดย
ไว้วางยาสระผมแล้วก็สบู่เพราะว่ามันใหญ่มันกว้างแน่อันนี้ก็เอาเข้าห้องน้ำบ่เลยอ้ายสิให้สร้างเพิ่น หันน็อตใส่ให้เนาะ อันนี้ก็คืออ้ายบอกหั่นเด้อล่ะ
โดย
โดยเดี๋ยวอ้ายไปเลาะเบิ่งสร้างก่อนเนาะว่าเพิ่นอันเทพื้นบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็จังน้อยจังสิมาขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะโดย
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะมา ฟัง ทางพ่อสร้างเพิ่น ป๊าดโธ่เพิ่นเท แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้แม่ยังพออันนี้มาใส่น้ำบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นได้โยมมาบ่น้ำหรือโยกบ่หรือว่าจังใด
ไปหามาแต่น้องหมดแหละ
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ไปหา
ไกลเติบเนาะ
ไกลเติบประมาณ30 เมตรหรือ40 เมตรเนาะผู้น้องตัวน่ะพี่น้องเอ้ย มันใส่น้ำหลายเติบแม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ้าวเบิดแล้วนี่
เราต้องได้ใส่น้ำหลายเติบ
ในละเบาะมานี่ เพิ่นยังบ่ทันมาส่งบ่ท่อนี่หรือว่าจังใดพ่อ
ยังมาบ่ฮอดเนาะ
เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนี้พ่อแทกไว้บ่อนอันนะฮะบ่ ท่อพี่น้องเอ้ยบ่อนเพิ่นสิตั้งท่อ เฮ็ดหางลิ้นลงมา อันนี้เพิ่นกำลัง ขุด เพิ่นสิใส่อันแป้นให้มันเป็นเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนสิตกอีแล้วบัดนี้ ພໍດີຈັກສອບເພາະເບື້ອງນີ້?
หก
โอ้
กองละสามสอง
โดยฝั่งนั้นสามเนาะเบื้องนั้น
เรื่องนั้นจะใส่สองศอก
โดย
อีกสอบหนึ่งเขาสิมาเห็ดใส่ตัวนี้
โอ
เห็ดใส่ตัว้หางลิ้นนี่นะ
ตัวนั้นยังสามสอบและฝั่งนั้นสอง
แม่น
อันนี้สอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเทพื้นนี่บ่พอ
แม่นทั้งเททั้งจิกแหละ
โอ้
เวลาเอาแสงใส่เขาก็จิกตู้บนมันต่อกันเลย
โดยโดย โดยโดย
มองมอง
เพิ่นก็สิอันขุดแล้วก็เฮ็ดร่องพี่น้องเนาะร่องแล้วก็ใส่แป้นให้เป็นเหลี่ยม เพิ่นกำลังจะเทพื้น กำลังมาปูนอยู่ โต๊ะนี่ลายเทื่อย้ายเลย
เทแล้วคือจะบ่ได้ย้ายหรอก
โดยถ้าว่าเทแล้วนี่ก็คือสิบ่ได้ย้ายดอก เจ้าว่าอันฝั่งใดเราจะดังไผนี่เพาะฝั่งนี้บ่ ฝั่งนี้บ่
โอ้จะดังไฟนะ
แม่น
ตัวนั้นได้สัก ตัวใดเห็ดเป็นหองบ่
ตัวใด
ตัวอยู่เทิง
ตัวอยู่เทิงเนาะ ซาพ่อคิดเด้ซะพ่อว่าแบบใด ถ้าเราสิลงทางนี้มันบ่ต่ำโพดบ่
บ่ต่ำดอก
เพิ่นว่าให้แบบ คือทางขึ้นทางลงหั้นนะพ่อ
ก็ได้เขาก็ เอาผักกาด เมี่ยนครึ่งหนึ่งซะตัวนี้
โดยแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้เอาออกเบิดหั้นนะเฮาเบิ่ง FC เพิ่น
เอาออกครึ่งหนึ่งแต่ก็ดังไฟอยู่เทิงคือเก่าแล้วตัวนี้เขาก็ลงมาเห็ดบนกินข้าวกินน้ำก็ได้มันกว้าง
เพิ่นว่าให้ดังอยู่หลุมเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าบ่อยากแบบเวลาฝนตกแล้วบ่อยากให้ย่างแบบฝ่าฝนหั้นนะเพาะ ให้แบบเที่ยวขึ้นเที่ยวลงทางนี้เลยหั้นนะแต่ว่าบ่ให้
ว่าคิดว่าเอาผ้ากระตาดออกครึ่งหนึ่งนี่นะบนลักนี่เนาะเอา
พ่อคิดว่าแนวใดซะเรื่องปลากระจาดนี่พ่อ
มีแต่ว่าเฮาตัดลงมานี่เนาะตัดแล้วเอาออกตัวนี้เมียนคือเก่าบนดังไฟเด้
โดย
สมมุติเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วอยู่เทิงเนาะมีโต๊ะหินโต๊ะหยังเขาก็มากินข้าวอยู่ลุมนี้มันง่ายมันกว้างมันควง
โดย แต่เพิ่นว่าอัน FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าอันบ่อนนี้น่ะเพิ่นให้เอาข้าวปลูกน่ะมาไว้นี้เพิ่นว่าข้าวน้ำหั้นนะ โดย
ข้าวเมียนอยู่โซนนั้นก็ได้ข้าวนะโซนเบื้องนั้นเด้ เบื้องนี้เขาเฮ็ดกินเนาะโซนเบื้องนั้นก็
โดยโดย
เอาเมียนข้าวเมียนน้ำก็ได้
แต่ว่าเราก็เฮ็ดทางลงมานี้เนาะมันบ่ต่ำหัวบ่
แม่น บ่ต่ำเนาะ
ก็จำกันแล้วกับเบื้องน่ะ
โอ้
กำชงกันเดียวกันน่ะ
โดยเราย้านส้นไม้อันนี้แหละนี่
นี่แหละนี่สนไปตัวนี้
<laughs>
ว่าเนาะ โอ้ยผู้สูงเนาะเฮือนเรา
เนาะ ให้เพิ่นแทกเบิ่งก่อน ให้ทางขึ้นทางลง
เมตร 40เนาะ
ยิดเลยหัวเรา
เมตร40ก็คือว่าแล้วมีแต่ผู้ต่ำ คือเฮาก็เมตร 50ก็โยมีเปอร์เซ็นต์อยากต่ำหัวคือว่าแหละ
แม่เพิ่นนั่นแหละสิสูงแน่ <laughs> โดย แต่ว่าถ้าว่าเฮาดังไฟข้างล่างนี่เฮาว่าฝั่งนั้นเนาะพ่อเนาะ
หรือว่า เอาเบิ่งนี่ออกก็ได้ เอาตัดนี่เอาเบิ่งนี่ เอาขีดตะไคร้นี่
โดย
<laughs> ต้องได้ย้ายแล้ว
เพราะว่าแนวใดก็เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ดังข้างล่างหั้นนะ
ดังข้างล่างก็ได้ครับ
เฮาว่าเซิงนั้นบ่พ่อ
เอาขางเบิ่งนั่นก็ได้มันต้องได้แอมได้ยังอีกบัดนี้ สิป้าโล่งๆนี่ก็บ่ได้
แอมนี่ผ้ากระจาดบ่
ต้องได้ใส่ผ้ากระจาดนะ หรือว่าอยากกอก็ได้เอาเทแล้วล่ะ
โอ้
<laughs>
เนาะ พี่น้องเอ้ย
อยากกอเอาก็ได้
ราคาแล้วบัดนี้คันก่อแม่นบ่
ก็เขาเว้ากันใหม่
<laughs> โดยเอาเว้าตอนนั้นน่ะล้านสองเนาะพ่อเนาะ
เจ้า
ถ้าว่าเฮาก่อขึ้นอีกประมาณจักก้อนน่ะพ่อ สามบ่
คันได้ก่อมันก็ อยากขี้ไล่มันต้องอยู่ใน 70-80 เซนแล้วเพียงพี่แล้ว
โอ้ ประมาณสี่ก้อน
แม่นนะมันวิดผลนะ
แล้วผลมา
ประมาณพี่บ่
แม่นปานนั่นแหละ เอาก่อมาแบบนั้นเนาะ
ก่อนี่เฮาก่อแต่ข้างหันมาบ่
แม่นก่อมาใส่เสานั่นแหละตัวนี้ก็ก่อมาใส่เสาคือกัน
ถือว่าสามด้านเนาะ
สอง
สอง หนึ่งสองแม่นแหละเนาะสองด้าน ก็แม่นอยู่ได้เนาะ
เขาก่อขึ้นเพราะให้มันบังลมบังแรงซื่อๆเวลาเขาดังพื้นดังไฟ
เพราะว่าถ้าว่าผ้ากระจาดนี่ก็มันก็คือเก่ากับตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ลงจากนี่มาใส่ผ้ากระจาดอยู่นี่ก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า
ก็ประมาณเฮาว่าสี่ก้อนเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันสูงแน่เนาะ พ่อลองแทกให้เฮาเบิ่งดูหั่น
เบิ่งกันเด้อแทกเบิ่งตัวนี้ก่อน
โดย
ประมาณนี้แล้วหาก็
โอ้พอดีบังฝนสาดเนาะพ่อเนาะ
80 เซนเนาะ แม่นพอดีบังลมบังหยัง กับพ้นก็สิบ่สาด
โดย
ของอัดหลายบัดมันบ่ได้แม่นได้ล้มบ่เข้า
แม่นแม่น อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อันนี้ความคิดทางพ่อสร้างเพิ่นก็ออกความคิดให้เนาะพ่อเนาะ
เจ้า บ่เฮาก่อแต่สองด้านน่ะก็ได้ตัวนี้ก็ป้าลงเลยก็ได้ตัวนี้นะเพราะว่าโต๊ะตั้งเขาจะมาตั้งอยู่นี้
<laughs> แม่นแม่น พอดีกินข้าวกินน้ำแล้วก็ยกมา
เอาเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่นี้ตัวนั้นก็บนเมียนเก็บสัมภาระ
<laughs>
เนาะเขาปลูกเขาหยังและว่าซั่นซะ
โดยเครื่องครัวว่าซั่นซะ
แม่นตัวนี้เขาก็ก่อขึ้นซ้ำกันนั่นแหละ
หาก้อน
ประมาณ5ก้อน
บล็อกเฮาสิพออยู่บ่ถ้าว่านะ น่าจะพออยู่เนาะพ่อเนาะ
บ่พอกับเสื้อนี่ก็ได้มันก็มีบ่อนขายอยู่ก้อนหนึ่ง 2,500
โดย น่าจะพออยู่เพราะว่าเฮาก็เก็บมาใส่
แม่น
หาก้อนนี่เพียงนี้บ่พอ
ประมาณ80เซน
โอ
เนาะ
้
80หรือเมตรหนึ่งเมตรนี่สิบ่ได้ประมาณ80 90นี่แหละประมาณนี้ก็พอดีงามพอดีเฮายืนครับ
โดย โดยโดย
แนมหันแนมนี่นะมันก็พอดีงาม
แม่นแม่น
เพราะว่าพื้นเฮาก็ขึ้นไม้เด้เฮาเทนี่
เบิ่งก่อนเนาะเอาคลิปลงก่อน ก็อันนี้ก็ยังให้ FC เพิ่นตัดสินเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเห็นดีเห็นควรบ่จังซี่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไปซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าเอาเฮ็ด
<laughs> โดย
ไปตามขั้นตอนมัน
เฮ็ดเวียกซะเนาะ ถามอีกก่อนพ่อเอ๋ยถ้าว่าอันเฮ็ดคือพ่อว่าเนาะ <coughs> ก็ขึ้นอีกประมาณ5ก้อนบังลม เลยก็แบบสิหาแบบเศษไม้นี่เหลือแล้วก็อยากเฮ็ดเตียงให้บนวางถ้วยวางบ่วงอาจสิเอาทำเท่าใดคะพ่อ โดย
โอ้จักสิว่าจังไดเนาะ
<laughs> โดย อันนี้น่ะตั้งอันตั้งหาแล้วก็ตั้งจ้างพ่อเอ๋ยเนาะ
เอาอยู่ในอันนั้น ร้านหาแหล้วเพราะว่าเขาสิ
อันนั้นหาคือเก่า
แม่นสิตีห้านให้นะคือแบบนี้แล้วก็แป้นมากายใส่
โอ้โดยโดย
ก็พอได้อันแปะอยู่ดอกเนาะแป้นที่เฮา
โดย
แกะออกแล้วนี่นะคือสมมุตินี่เฮาตีใส่2แผ่นมันก็40เซนแหละเนาะก็ประมาณส่ำนี้แหละ 1,100 อัน 500,000
ถ้าว่าไล่เป็นเงินบาทนี่ล้านห้านี่ก็ตีไปซะ 3,000 เนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ 3,000 บาท
3,000 พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางเทื่อก็เรท50บางเทื่อก็เรท54เนาะ
เฮาตีไม้เฮ็ดเป็นพนักให้ไปนี่ผู้แป้นใส่ก็ บ่ได้บ่
บ่อนวางถ้วยวางบ่วงเนาะ
แม่น คือว่ามีไม้เฮาก็ตีอีกแผ่นหนึ่งตีบองเด้บ่ให้ถ้วยตกไปทางนอก
โดยทางเทพื้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นแล้วก็หางลิ้น
แม่น
แล้วก็ก่อ อิหยังเกาะพอ ท่อ
ใส่ท่อเย็น
เฮ็ดหางลิ้นพี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นว่าล้านห้าเนาะ โดยหรือว่า 3,000 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดอันนี้เฉพาะ เฮ็ดหางลิ้น เฮ็ดหางลิ้นแล้วก็ก่ออันนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วก็เทฝั่งนี้ฝั่งนั้นเพิ่นเอานำแต่ล้านสอง นี่แหละน้องพะมีก็มีแต่ว่าถ้าว่าอัน นั้นคือเฮาตกลงกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเศษไม้นี่คือน่าจะพออยู่เนาะพ่อเนาะ
ไปดันห้อง
เศษแป้นเศษหยัง
บ่ให้มันเข้าเสา
เพราะว่าแป้นตัวนั้นนะพอตู้เพิ่นก็อันนั้นได้พ่อเอ้ยเพิ่นแส่พุ่นได้แส่ปูนมันบ่ออกดอกเนาะ
เด้มาตอกใส่นี่เลยเด้
โอ้
เอามาตอกขอแก้มาตอกแต่พีแล้วนี่
ถ้าว่าเฮาบ่ขูดออก โดย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยทั้งแม่เพิ่นหาบน้ำ หาบไกลเติบเนาะแม่เนาะ กระทังกระสูงซ้ำพี่น้องเอ้ย หาบมาปูน พี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางแม่เพิ่นก็หาบน้ำมา น้องแดงเพิ่นก็หาบคือกันนั่นแหละ เพิ่นยังไปหาขุมาอยู่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ช่วยกันกับแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นเนาะพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะบอนหาบน้ำก็ไกลเติบ ปาโธ่เพื่อสิเต็มอันนี้ ถือว่าเฮาเทอันนี้เฮาก็ต้องใช้ น้ำหลายเติบได้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเฮามาปูน ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือเฮาได้โอ้ลมกันนั่นแหละน้องพามีก็ มาแต่ตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวสิให้น้องแดงเพิ่นขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ใจดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยผู้เพิ่น ช่วยซื้อ ถังน้ำให้เพิ่นเนาะแล้วก็ซื้อ เครื่องซื้อของให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ทางน้องสาวก็สิไปหาบน้ำบ่ล่ะบัดนี้โอ้ดีๆน้องเอ๋ยไปหาบซอยกับแม่
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมาถ่ายก็เฮ็ดเวียกเฮาโลดน้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็ถ่ายเฮาไปนำน้องเอ๋ยเฮ็ดเวียกเฮาไปนำถ้าว่าเพิ่นมาถ่ายเฮาเฮาก็สินั่งอยู่มันก็บ่โอเคนะเวียกเฮามันก็บ่แล้วน้องเอ๋ย
โดย โดย
เฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮาไปนำเนาะ สุดท้ายนี้อ้ายพามีก็อยากให้น้องหล่าเนาะขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยใจดีเด้อน้องเด้อเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ ผู้เพิ่นซื้อกระถางให้เจ้านี่แหละ ก็เบิดหลายเติบพี่น้องเอ๋ยประมาณ 300,000 เงินกีบเฮาหรือว่ากว่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อนน้องยกมือขอบบุญขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้เพิ่นได้
ขอให้เพิ่นได้
สมคำมุ่งมา่ปรารถนา
สมคำปรารถนา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
และผู้ใหญ่อีกท่านที่สองน้องเอ๋ยเนาะ กะทางแม่แสงน้องเอ๋ยเนาะผู้เพิ่นซื้อไม้ซื้อหยังให้เจ้าหั้นแหละ เพิ่นฝากเงินตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นน้องเอ๋ยเนาะเพิ่นฝากมาซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าแล้วก็เงินมันเหลือ
โดย
1,000 บาทน้องเอ๋ยหรือว่า 500,000 กับ
โดย
40,000 กีบเนาะ
โดย
และเพิ่นซื้อเครื่องของมาให้เจ้าในมื้อนี้น้องเอ๋ยที่ว่าอ้ายพาเจ้าไปตลาดหั้นแหละเนาะก็อยากให้น้องหล่ายกมือขอบบุญขอบคุณ
โดย
ให้น้องตั้งใจน้องเอ๋ยเนาะคิดคำอวยพร ให้แม่แสงเนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศน้องเอ๋ยเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นน้องเอ๋ย
ขอบคุณขอบคุณขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
ทำธุรกิจการงานหยัง
ทำธุรกิจการงานหยัง
ก็ขอให้ราบรื่น
ขอให้ราบรื่น
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ให้ของบ่ให้ค่า
บ่ให้ของบ่ให้ค่า
ขอให้ลื่นให้ไหล
ขอให้ลื่นให้ไหล
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
โอเคน้องซันไอก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อล่ะเด้อสบายดีน้อง
โดย สบายดี
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าคลิปนี้เฮาก็พาน้องแดงเพิ่นมาแต่ตลาดเนาะ แล้วก็ทางพ่อสร้างเพิ่นก็กำลัง มาปูนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางพ่อสร้างเพิ่นได้โอ้ได้ลมกับน้องพามีแหละเนาะถ้าว่าเพิ่น เทฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเทฝั่งนี้แล้วก็กับก่อแท่งน้ำ ก่อท่อน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหางลิ้นแล้วก็เทฝั่งนี้เพิ่นก็เอาราคา1,200,000คือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าให้เพิ่นก่อขึ้นประมาณ5ก้อนสองด้านหั่นพี่น้องเอ้ยเนาะขังบ่ให้ลม ถ้าว่าเฮาสิใส่ฝากระจาดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ก็มีสิทธิ์ใหม่คือเก่าแต่ว่าเฮาก่ออิฐ รวมๆเบิดเพิ่นก็สิเอานำ 1,500,000พี่น้องเอ้ยเป็นเงินบาทก็ประมาณ 2,000 กว่าเนาะโดย งบนำน้องพามีตอนนี้หามีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณาเนาะพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อออกความคิดเห็นมาแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่แซงและก็เอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ซื้อเครื่องซื้อของให้น้องแดงแล้วก็ซื้อกระทังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคลิปนี้น้องพามีลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี